สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวมีกับพาทุกคนมานาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือเวลาตอนเที่ยงพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาปลูกมันไปในตอนเช้า ตอนเที่ยงมาเฮาก็มาเฮ็ดกินพี่น้องเนาะ ปิ้งปลา มื้อนี้พ่อเฮาไปตึกปลา ได้ปลาหน้ามองมาพี่น้องกับหอยเนาะ ได้พอกินพี่น้องเอ้ย
ต้มหอยจ้ำแจ่ว
ตอนนี้พ่อเฮากำลังทำการเลอะปลากับหอยออกไปปิ้งพี่น้องเนาะ
โอ้ย มีฮะ
ทางน้าบ่าวกับน้องชายสมจิตก็กำลังจะพาเดียวเอาน้ำขึ้นเครื่องเทงพี่น้องเนาะ กำลังจะพาเดียวหามขึ้นพี่น้อง มันหนัก น้ำกินก็แม่นเฮาแก่มาแต่เฮือนพุ้นละพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องกินขนม
มาสาลีโค
กินข้าวโพดโคนะพี่น้อง ซึ่งว่าหมีน้อยเพิ่นไปบุญเพิ่นซื้อมาเนาะ อร่อยมากๆ พี่น้อง
ถุง 10,000 กีบพุ้นได้พี่น้องเอ้ย
10,000 กีบก็เท่ากับ 20 บาทบ่วะ 40 บาทนี่แหละเนาะ
20 20 บาทเหรอ 20 บาทไอ้เหี้ย
อร่อยมากๆ พี่น้อง
พอเท่าได้แล้วบ่แนวกิน ได้ก็มาชมของเราดีนะ
ข้าวโพด ข้าวโพดโคพี่น้อง ซื้อแต่งานวัดเนาะ ไปงานวัดว่าซั่น
เอามา เอามา น้ำ
น้าบ่าวการกินข้าวโพดโคอยู่ สาวมีเห็น FC คอมเมนต์มาว่าน้าบ่าวแม่นไผเนาะทุกคน น้าบ่าวก็คือน้องชายของแม่สาวมีเองเนาะทุกคนเนาะ น้องชายแม่สาวมี เฮาก็เลยเอิ้นน้าบ่าวพี่น้อง คันเป็นผู้หญิงก็สิเอิ้นว่าน้าสาวเนาะ น้องชายคุณแม่ เฮาก็เอิ้นว่าน้าบ่าวพี่น้องเนาะ แถวบ้านสามีจะเอิ้นว่าแนวนั้นนะ ทางพ่อเฮาก็แม่นกำลังโคปลาพี่น้องเนาะ สองน้าหลานเพิ่นหามน้ำขึ้นมีได้ แบบว่ามันหนักหั้นนะพี่น้อง ไปลัดเอาซอยก่อนเพิ่นว่า หามซอยเดียวพี่น้อง มันหนักเนาะ น้อยมันตกขี้ล้าง น้ำดื่มมาพี่น้องเนาะ เฮาก็แก่มาแต่เฮือนพุ้นละเนาะ ถังบักใหญ่พี่น้อง มันก็หนักเติบ
เอาน้ำขึ้น
น้ำเต็มถังเลยเนาะ
เอาขนมขึ้นมาจิต
แซ่บอะดิพี่น้อง หิวข้าว ขึ้นมาตอนเที่ยงๆ เนาะ เยอะข้าว กินข้าวโพดโค บ้านจะมีเอิ้นว่ามาสาลีโคพี่น้อง ขึ้นมาแต่ปลูกมันพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ กำลังหิวข้าวเนาะ กินสาลีโคก่อนเนาะ เพราะท่านเฮ็ดกินแล้วหั้นนะ เฮาท่านเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง
เฮายัดเฮา
แล้วพ่อก็เอาหม้อให้เฮาไปค้าง
เดี๋ยวเฮาก็เอาหม้อไปค้างพี่น้อง
หม้อสำหรับต้มหอยเฮาพี่น้อง
ต่อไฟจะล้างเนาะ
อันนี้ก็คือต่อไฟหยังพี่น้องเนาะ ลงมาเฮาก็ค้างหม้อเสื้อเข่งเนาะ ดังฟืนพี่น้อง ดังฟืน
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย กินแบบธรรมชาติเนาะ เยอะปลาก็ไปตึกเอาอยู่หนองพี่น้องเอ้ย
อยู่ไฮ่อยู่นาก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนเฮาก็ดังฟืนคือเดียว ก็มีเตาเตาหนึ่งพี่น้อง
ตอนนี้พ่อเฮากำลังปิ้งปลาพี่น้อง ปลากะปลาหน้ามองตัวบักใหญ่เนาะ โต๊ะเพิ่นสิมาเอาคือจะนั่งคักแน่พี่น้องเอ้ย ปลาเฮาก็ได้หลายเติบ
ไปเรื่อย
บัดนี้เราก็เอาปลาไปปิ้งพี่น้อง
แม่พูดกับพ่อเป็นยัง
บรรยากาศอยู่นาพี่น้องเอ้ยอากาศดียามนี้เนาะเสียงแม่งจักจั่นฮ้องแซวๆ ลมพัดว่อยๆ มามาพี่น้องเนาะปิ้งปลากำลังปิ้งนะ เผาปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนเนาะ
เฮาก็นั่งเผาปิ้งปลาถ้าเฮือมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ
ข้างนั้นสุกแล้วก็พีนพี่น้องบัดนี้
นั่งเผาแล้วก็พีนพี่น้องมาสุกแล้วก็พีนเนาะจักหน่อยไฟไหม้นะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องตอนนี้ก็คือตอนเที่ยงเลยตอน 12 โมงกำลังปิ้งปลาพี่น้องเนาะข้าวก็เยอะกินเนาะ ถ้าปิ้งปลาสุกพุ่นแล้วเนาะ
หม้อต้มหอยเฮากำลังพดพี่น้องบัดนี้ก็ซื้อหอยเนาะ
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเนาะช่วงนี้เดือน 4 เดือน 5บ้านเฮานี่เนาะแดดฮ้อน อากาศก็ฮ้อนเนาะทางพ่อเฮาก็แก้เสื้อคักๆพี่น้องเอ้ย โซ่หุ่นตัวหน่อยหนึงเนาะ อากาศฮ้อนนะ
ต้มหอยกับปิ้งปลาอาหารเที่ยงโอ้โห
น้ำฮ้อนแล้วก็เฮาเสื้อหอยพี่น้องเนาะเสื้อหอยแล้วก็ท่าให้มันฟุดถ้ามันฟดมันสุกแล้วก็ปรุงเนาะ บรรยากาศอยู่หน้าก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ อยู่แบบสบายๆพี่น้อง กินกุ้งหอยปูปลาไปนี่แหละพี่น้องเนาะ
ปิ้งปลาเฮาก็สุกไปแล้วปิ้งนึงพี่น้องยังปิ้งนึงกำลังจะสุกทุกคน หม้ออัน ต้มหอยกำลังเดือดพี่น้องเนาะเคยจะได้กินละ
โอ้ยเอาหุ่นมามารับชุกเลย โอ้สุกแล้วพี่น้องปิ้งปลาน้ำหมอ
ปิ้งปลาเฮาก็สุกไปแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาปรุงหม้ออันต้มหอยเนาะเอาไม้ซ่อนเนาะพี่น้อง
หิ้วขึ้นเทงแล้วพี่น้องเอ้ย
เบื้องได้เลยเบื้องกันไดกันนี่ล้าง
น้ำฮ้อนโลอยู่เซ็ตพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่กำลังเพาะปิ้งปลา
มาเด้อพี่น้องเด้อเข้าง่ายเข้าเทงเด้อ
ทางพอเฮาแม่นเอาปลาขึ้นมาแล้วก็คว้าเลยพี่น้องคว้าเสื้อกระโตกเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มหอยเซอรี่ โอ๊ย เอาแล้ว
บ่จิ โอ้ยจำนั้นไม่เจ็บ
ตักเอาหอยกับน้ำฮ้อนโละพี่น้องเอ้ยตักค่อยๆนึงกับน้ำก็กระเด็นนะโอ้ย
มันชอบมันอยู่แต่มึง
ฮ้อนน้อยหนึงพี่น้องเนาะตักหอยต่อเฮาก็ได้
มันชอบกินลูก
จิตจิตจิต พาพาพา พามาเรากินไหม
ตูที่ตุยได้
น่ะแล้วทางส่งเรียบร้อย
พามาพามาพามา เห็นบ่พาพา เออ
ตักจนเต็มถ้วยรถพี่น้อง
เทงเฮาก็มีแต่เฟิงทั้งหมดพี่น้องเนาะเฮ็ดทางเพิงที่เรามีอันบ่อนเสื้อหาเพิงพี่น้องเอ้ยเอาเพิงขึ้นเสื้อเทงเนาะ
เอาแน่ยา
ชื่อพา
ตักเสิร์ฟ
เดี๋ยวนั้นละหามา
เอ้ย
ตอนนี้อาหารเทงเฮาก็สุกเรียบร้อยพี่น้องเนาะพร้อมกินแล้วเนาะมาๆพี่น้องวันนี้ลงมือเนาะ พอเฮาก็ก้อยแจ่วจ้ำหอยพี่น้องคุยเนาะ เน้นๆหอยกับปลาเน้นๆเป็นตาแซ่บแห้งพี่น้องมาๆ
นั้นน้องจิ๊บเพิ่นบ่มักเว้า
บาดนี้ก็ลงมือพี่น้องเนาะ
กำลัง ตั้งช่อง YouTube อยู่พี่น้อง
เฮาก็กินกับข้าวเหนียวติ๊บบักเยอะๆพี่น้องนี่
โอ้ยกินแกงหอยกับปิ้งปลา กับข้าวเหนียวที่บักเยอะๆพี่น้อง พอกำลังเราไม้จิ้มหอยเนาะ ตัว เจียวกินกับ หอยเฮาพี่น้อง
ก็มา
มามาพี่น้องเนาะกินข้าวง่ายเนาะ มามาพี่น้องลงมือวันนี้เนาะ
ทางพอเฮาก็แม่นจัดไปคำบักใหญ่ๆพี่น้อง
พี่น้อง ก็ ไปเกี่ยวไปดีประคักพี่น้อง
เฮาจิ้มเอาหอยแล้วเปื้อเฮาเปื้อมันเฮาก็จิ้มเสื้อกระซ้ำพี่น้อง
มี ปิ้งปลาน้ำพี่น้อง ปลาน้ำมอง ปลาน้ำมองหรือปลาขี้โคมพี่น้องเลย
อืม
พี่น้องป้าโท เนื้อเน้นๆปลาจากธรรมชาติ
จ้างแล้วแล้ว ตั้งซื้อแล้วแล้ว
ผู้เบาบ่ได้เรื่อง ทางซื้อแล้วหรอบ่นะ ทางแล้วอัดตัวอยู่อย่าง มีปลาตัวบางใหญ่พี่น้อง
เฮาก็จัดไปคำใหญ่ๆพี่น้องเนาะเยอะข้าวแห้งละ มื้อนี้ก็ลืมไม่ถือขากล้องมาพี่น้องเนาะเลยจับกล้องเองก็เยอะแวบไปแวบมาหน่อยนึงเนาะ
เกือบไปล้างถ้วยหมด สดใหม่
มามาพี่น้องนี่ กินปลา ปลาหน้ามอง นี่มา
ปลาน้ำมอง จำแจ้วพี่น้อง นี่ กำลังไข่พี่น้องปลาน้ำมอง
ซีนทั้งหมดพี่น้องเอ้ยซีนลายปลาเนาะ
กลางก็มีลายพี่น้องเฮาก็ใบน้อยหนึงนะ
ตำแจ่วพี่น้องตำแจ่ว
สุดยอดพี่น้องปิ้งปลาจ้ำแจ่วเนาะปลาโท อาหารบ้านนาเฮาก็มีต้องดูแลราคาแพงพี่น้องเนาะ หิวข้าวแห้งๆกินพี่เลยก็แซ่บพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮากินแบบธรรมชาติ บรรยากาศก็ดีเพราะไม่ต้องหายใจเต็มปอดเต็มพุงพุ่นละ โซกนี้ก็เยอะแดดก้าน้อยนึงพี่น้องเนาะเป็นช่วงฤดูร้อนน่ะนะ
กลาง
นี่
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็ได้กินไปหลายแล้วเนาะ
หมดปลา
กินข้าวยาแล้วก็ล้างมือพี่น้อง
หลังจากเฮากินข้าวอิ่มแล้วก็เฮาก็มาปิ้งปลาตัวที่ยังเหลือตัวที่เฮากินยัง ทันได้โคกินนะเนาะพี่น้องเนาะ ยังหลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ยได้3-4ปิ้งเนาะ ปิ้งไว้มื้อกินมื้อแลงพี่น้อง
หลังจากกินข้าวแล้วก็พักผ่อนน้อยนึงแล้วก็ลงปลูกมันต่อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็มาปลูกมันต่ออีพี่น้องเนาะ แล้วเคยเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะยังน้อยนึงเนาะยังทางเตอร์นี่นะทุกคนอันนี้ยังประมาณนี้เลยเนาะ แต่นี่มานี่ ฮอดนี่เนาะทุกคน ส่วนทางนี้มันแล้วแล้วเนาะ ใช้เวลาปลูกไป3มื้อพี่น้องอันนี้ ถ้าอัน ร่มทางตัวนี้กับมื้ออื่นเขายังมาปลูกต่ออีกพี่น้องมื้อนี้ครับแล้วก็ประมาณ3มื้อปลายชนนี้ถือว่าแล้วพี่น้องเนาะ
มื้อเลิกมีไปโรงเรียนก็ไปปลูกมันพี่น้องหรือว่าเลิกโรงเรียนตอนแรกเฮาก็ไปเนาะ
มาปลูกมันพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อกันเนาะ